กราบสวัสดีครับแม่ปุ๊กครับ
ครับสวัสดีครับแม่ปุ๊กคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีค่ะ
แม่ปุ๊กสวัสดีค่ะ
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นฝันแปลกได้บ่าวแอมงวดก่อนคันแม่นได้ซื้อก็ถือแม่นบ่
ครับ
ถูกงวดก่อนๆนั่นก็ได้เทื่อละสิบละซาวอยู่
ครับ โอ้เป็นคนฝันแม่นที่สั่น
ครับ
ฝันว่าจังไดครับงวดก่อนคือจังว่าสิถือสิถือเลขตัวใด
ช่วง ศูนย์ศูนย์
เอ้า <laughs> เป็นหยัง
ได้ศูนย์ศูนย์
บ่ได้ซื้อยังว่าคันมันซื้อก็ถูกศูนย์ศูนย์น่ะ
ฝันแนวใดคือจังเป็นว่าแปลเป็นศูนย์
ฝันเขามาให้นี่ล่ะห้าศูนย์ศูนย์โตๆนี่ล่ะ
โอ้เขาเอามาให้เลย
แม่นเขาเขียนใส่เลยนี่คือกัน
โอ้
คันฝันหั้นแม่นอยู่
ครับแม่นครับบ่ได้มาตามดนเนาะครับแม่ปุ๊ก
จ้า
ครับมื้อนี้
จังว่าบ่เห็นมาโดน
ครับ
พอเที่ยงกับเพิ่งได้มาเป็นคลิปแรกครับผม
มาครับพอเทืองครับ
บ่ค่ะ พอดีละสิหมาน
ครับผม
<laughs> พอดีจะสิมามาสั่นโอ้ได้ยินคำนี้แล้วดีใจเด้เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม ครับ
<laughs> เอาครับผมฝันว่าจังไดก็แม่ปุ๊ก
ฝันเห็นแม่ไข่หมู่สิบเอ็ดนี่ล่ะคนบ้านนี่ล่ะจ้ะ เพิ่นอั่นขี่เครื่องบิน ไปตำวัดหั้นนะแต่ว่าเสาวัดนี่ขาดสองต้นคนก็เต็มจะมีงานหยังบ่รู้เลาขี่เครื่องบินตำเสาวัดบ่เคยฝันจักเทื่อเดะนี่
ครับ
เพิ่นเป็นคนขับเองบ่ครับหรือว่าเพิ่นเพิ่นนั่งในเครื่องนั่น
เพิ่นนั่นล่ะเป็นคนขับ แต่ว่าเครื่องบินน่ะบ่เห็น
โอ้
ครับ
ได้ยินแต่เขาโสกัน
โอ
อ๋อ
ว่าเพิ่น้น่ะขี่เครื่องบินตำเสาวัดขาดสองต้น้ว่าซั่น
โอ
ครับ
เครื่องบินก็บ่เห็นแต่คนนั้นเต็ม ว่าเครื่องบินของเพิ่นเองว่าซั่น
เออ
อืม
แต่ว่าอายุเพิ่นก็บ่รู้แต่ว่าเพิ่นก็เฒ่าแน่
ผมบ่รู้จักอายุ
บ่แต่ว่าเขาก็โสกันเขาว่าสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ ให้พระอาจารย์ลงมาคิดติล่ะว่าเสาต้นจักบาทค่าเสียหายเขาว่า
อื ม
คนก็เต็มจะมีงานหยัง
ครับ
พระอาจารย์เพิ่นก็พากันมานั่งคำนวณคิด เพิ่นก็เขียนใส่กระดาษว่าค่าเสียหายหลายปานใดหั้นน่ะก็สิเอาตัวนั้นล่ะเป็นเลข
ครับผม อื
โอ้
ม
เอาราคาเอาราคาค่าเสียหายนี่ล่ะ
อืม
แม่น
ครับ
อะเขาเจ้าก็ลงมาตีกันคนเต็มหั้นแล้วแต่พระอาจารย์ว่าซั่นพวกพ่อออกแม่ออกก็ได้
ครับ
เขาก็เขียนใส่แป้นแป้นแบบคือเลขนี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็เขียนสองห้าศูนย์บาดนี้หั้น
สองห้าศูนย์
แม่นแต่ละต้นต้นละสองร้อยห้าสิบ
อืม
โอ้สองห้าศูนย์เลยพอเทืองสามตัวเลย
สามตัวเต็มๆแล้ว
สามโตแต่
ครับ
ครับผม
ว่ารวมกันแล้วได้ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเพิ่นว่าพระอาจารย์ ราคา
ห้าสี่เจ็ด
คือสิได้ส่ำนี้ก็ยังว่า
ครับ
ก็สิได้ห้าร้อยเท่านั้นตัวเนาะ
เพิ่นว่า
บ่ที่เรารวมกันนี่แหมต้นละสองร้อยห้าสิบก็สิเป็นห้าร้อยเท่านั้นตัวเนาะ
แม่นก็สองต้นก็ห้าร้อยแหล้ว
แม่นเพิ่นว่ารวมแล้วสองต้นนี่ต้นละสองร้อยห้าสิบนี่มันได้เท่านี้แล้วว่า
อืม
ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ได้ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วว่า
ครับ
มันก็แปลกเลยเนาะบ่าว
มัน
แปลก
แอมเนาะ
ก็แปลกอยู่เออก็จังว่าเป็นเลขบ่เพิ่นให้นี่บ่เพิ่นให้ก็คิดว่า
แปลกครับแปลก
ครับ เพราะว่ามันมันร่วมกันมันต้องลงห้าร้อย
ห้าร้อยจ้ะ
แต่ว่าพันหนึ่งจังซี่นี่มันก็สี่ต้นแม่นบ่ล่ะเนาะ
ครับ ครับผม
สองต้นสองต้น
มันต้องลงในลักษณะนี้ สอง
ต้น
ตัดขาดสองต้น
ต้น อ๋อ
เพิ่นคำนวณส่วนหักสองต้น
ต้นหักสองต้น ครับ
แต่ว่านี่เพิ่นบอกว่าห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
แม่นรวมกันแล้วห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเพิ่นว่าเสาสองต้นนี่เพิ่นว่า
โอ้แปลกเนาะครับ
ก็นึกว่ามันสิหา
ตัวเลขแน่นอนครับท่านผู้ชม
ก็ก็สองห้าศูนย์นี่ก็แต่ที่แรกก็โอ๊ยอันแม่ยายไข่น่าอ้วนขี่เครื่องบินตำลักวัดแหม
อืม ครับ
ก็มาคำ
บ่เอาอยู่แล้วดอกเอาเอานี่ละเอาเพิ่นเอาครูบาบอกนี่ละครูบาเพิ่นบอกแล้ว
จะเอาครูบาบอกนะอายุเราก็บ่ฮู้หั้นนะ
ครับ เพิ่นเขียนใส่ใส่กระดาษเลยบ่ครับ
เขียนใส่แบบจังซี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เพิ่นว่าตีรวมแล้วได้ส่ำนี้เพิ่นว่า
อืม อืม
อายุหูบ่อายุหูบ่ครับคุณน้า
เออต้องถามยายตีเขาสนิทกันกับยายไข่
ต้องถามถึงพุ่น
บ่บ่แอมมันน่าสิเป็นตัวเลขที่เพิ่นเขียนให้มันมีสองชุดอยู่แล้ว
โอ้เอาเอาเอา
เพราะว่ามีสองอันนี่เนาะ
ครับครับครับเอาสัตว์เอาแบบ
แม่น เพราะว่าเพิ่
เพิ่น
นั้นก็ได้
นบอกอยู่แล้ว
ว่าสรุปแล้วเด้เพิ่นว่ารวมได้ส่ำนี้เพิ่นน่ะห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเพิ่นว่า
มาสรุปให้แล้ว ครับ
เพราะความเป็นจริงคันสองต้นตัวละสองร้อยห้าสิบก็สิเป็นห้าร้อยแม่นบ่ล่ะ
ห้าร้อย
ครับ
ความเป็นจริงต้องว่าจังซั่นแต่เพิ่นบ่ว่าเพิ่นแบบว่าห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
แม่น เพิ่นว่าสรุปแล้วเพิ่นก็เขียนมาให้เบิ่งอีกได้ส่ำนี่ล่ะเพิ่นว่า
นี่ นั่น
ครับ
เห็นบ่เขียนให้พร้อม
หรือสิห้าศูนย์กับสี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่บ่แต่ว่าหลักหานำกันมีเบิดเนาะ
ครับห้าสี่เจ็ดนี่ล่ะครับมันสิสำคัญ เพราะว่าเพิ่นร่วมจังได๋จะมันบ่รวมลงห้าร้อยเป็นลงรวมลงห้าสี่เจ็ดว่าซั่นห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
เพิ่นรวมได้ส่ำนั้น
ครับ
ตัวนี้ล่ะ
เสาสองต้น
เสา
ตัดเสา
ตามเสา
สองต้นก็สองร้อยห้าสิบ
ขาดสองต้น
ครับแม่นแม่นแม่นครับเสาขาดเครื่องเลย
ถูกแล้ว บัดนี้มี
ขาดครึ่งเลย
มีผู้ใดโสโต้แย้งอยู่บ่ครับอยู่ในวัดนั่น
บ่ไผก็ว่าเอาตามนั้น
ไปว่าเอาตามนั้นล่ะ
แม่นแล้วล่ะเขาว่า
อืม
ไผก็ว่าจังซี้
ครับ ผู้ใดผู้ใดก็ลงมติว่า
พวกพอออกไม่ออกก็บอกว่าแล้วแต่เพิ่นบาดเพิ่นเฮ็ดมาให้คำนวณแล้วเพิ่นว่าได้ส่ำนี้ล่ะ
บัดนี้คุณยายผู้เพิ่นขับเครื่องบินชนนั่นนี่เพิ่นว่าจังไดอยู่บ่บัดนี้
เพิ่นก็กราบมาบๆค่ะเพิ่นว่าก็สิรับเสียรับใช้ส่ำนี้ล่ะเพิ่นว่า
อืม
คนรวยขี่เครื่องบินคือเสียถูกแท้ในใจเจ้าของก็คิดนะต้นละส่ำนี้หนึ่งที่แท้เราก็บ่มีหยังดอกในเรื่องจริงหั่นว่า
ครับ ครับผม ครับ
อันคิดว่าเพิ่นขับเครื่องบินเพิ่นก็สิมีเงินแม่นบ่
แม่นเพิ่นก็ต้องรวยคือเสียน้อยแท้ต้นละสองร้อยห้าสิบหนึ่งในใจทางนี้คิดนะ
อื ม
ครับ
ในความฝัน
มันแปลกอยู่ได้สิว่าบ่แปลก
แปลกครับผม
แม่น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 
ตั้งแต่คำนวณออกมายังบ่ถูก
แม่นเป็นหยังเพิ่นจังมาลงห้าสี่เจ็ดเนาะคือบ่ว่าห้าร้อยเนาะ
แม่นคือบ่ว่าห้าร้อยซั่นน่ะ
แม่นอีหลีครับแปลก
เราก็นั่งกล่าวโอ๊ยเราว่าขอบคุณหลายๆแล้วว่าไผก็ลงมติว่าเอาส่ำน่ะแล้ว
อื ม
อายุแม่ปุ๊กเท่าไหร่ครับตอนนี้ครับ
แต่เพิ่น ห่วยสิห้าสิบแล้วเนาะอ้วนเดี๋ยวนี้สี่สิบเก้าเนาะก็สิเข้าห้าสิบ
สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าเข้าห้าสิบครับ
จ้ะ
ก็ตรงกันกับพอดีครับกับสองห้าศูนย์
อืม แม่น
แม่นสองห้าศูนย์ก็ตรง
พอดีกับสองห้าศูนย์เลย
ครับ
แต่ว่าบ่เคยฝันจักเทื่อแต่เก่าฝันแปลกๆนี่มันอยากออกอยู่ได
บ่ายแอม
ครับ
เป็นคนหนึ่งเป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นถูกอยู่เรื่อย
บ่ซะ ก็แม่นเติบแม่นเติบอยู่คันฝัน
ครับ
อ๋อ งวดที่ผ่านมาเขามาเขียนให้ห้าร้อย
ห่วยห้าร้อยว่าสิซื้ออยู่ค่ะแต่อันนั้นอันนี้บ่ได้เขาว่าดีแล้วที่บ่ซื้อเลขศูนย์ศูนย์บ่ดีเขาว่าดีโพดแล้วคันถูกเนาะ
ครับ
กันถึงมันก็ดีแหล้ว
รอบศูนย์
ถูก
เนาะ
ศูนย์
ก็ดีจนได้เงิน
ครับ
แต่ว่าชุดน่ะหั้น
เอา
ครับ
ก็ถูกเทื่อละสิบบาทซาวบาทบ่ถูกหลายบ่มีเงินซื้อ
เออ เราก็ถูกส่ำเรามีซื้อล่ะเนาะสิไปถูกเป็น
จ้า ก็บ่กล้าทุ่มนี่ล่ะไผสิมั่นใจปานใดเนาะ
ร้อยเป็นพันมันก็ยาก ครับ
หนีคือกันล่ะถูกบ่ถูกก็ก็แค่แนวทาง
แนวทางครับ
ให้เป็นแนวทาง
ครับ
แนวทางของสลากกินแบ่งเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมพอเทือง
เอาบ่าวแอมสิถามอีหยังอีกบ่
บ่บ่มีแล้วครับ
บ่มีก็สั่นก็ให้แม่ปุ๊กเพิ่นยกตัวเลขให้ เอฟ ซี เพิ่นได้แคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับผม
ครับผม
นี่ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของแม่ปุ๊ก
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของแม่ปุ๊กค่ะท่านผู้ชมสองห้าศูนย์ห้าสี่เจ็ดสองห้าศูนย์ห้าสี่เจ็ดค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดนาะคะเนาะขอให้มิโชคมิลาภกับแม่ปุ๊กค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ